ครับก็ขณะนี้สถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นเนี่ยผมว่าระบบประชาธิปไตยมันก็ บิดเบี้ยวนะครับมันไม่เป็นทำนองที่ควรจะทำการตัดสินใจของพรรคภูมิใจไทยพรรคประชาชนนะครับที่ตัดสินใจว่าตกลงกันว่าจะยก ร่วมกันจัดตั้งรัฐบาล โดยได้ยินประกาศว่า ทางพรรค ประชาชนไม่ โหวตให้แต่ไม่ร่วมเป็นรัฐบาลซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็เท่ากับว่ามันก็แบ่งยังไงมันก็เป็นสามกลุ่มอยู่เดิม แล้วพรรคประชาชนกับพรรคเพื่อไทยทำหน้าที่ฝ่ายค้าน เราเป็นพรรคเพื่อไทยทำหน้าที่ฝ่ายค้านนะครับพรรคภูมิใจไทยทำหน้าที่เป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อย ส่วน พรรค ประชาชน ก็มีสองหมวกอยู่ในตัวเองคือเป็นทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาล ซึ่งที่ผ่านมามันก็ไม่เคยมีสิ่งนี้มาก่อนไอ้บรรยากาศทางการเมืองที่เป็นอยู่แล้วก็มีการดึงซื้อสสหรือดึงสสต่างๆซึ่งมันก็สับสนอลหม่านนะครับในสถานการณ์ที่เราดูอยู่ขณะนี้กับความเศรษฐกิจต่างๆที่มันมีปัญหานะครับแล้วเราก็เห็นว่าสิ่งที่สำคัญวันนี้ ถ้าไม่สามารถดึงความเชื่อมั่นกลับเข้ามาสู่ประเทศได้ มันก็ยิ่งทำให้ปัญหาเศรษฐกิจมันยิ่งถูกกระทบและถูกรุมเร้าปัญหาทั้งหมดแบบนี้อย่างที่ได้คุยกันฝ่ายกฎหมายก็คิดว่ามันควรจะคืนอำนาจให้ประชาชนไป ตัดสินใจแต่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของพระราชอำนาจนะครับเพราะนั้น ก็ ไม่มีใครที่จะมีสิทธิ์ไปตัดสินใจได้เพราะอยู่ที่พระบรมราชวินิจฉัยกับสถานการณ์ต่างๆผมเองในฐานะที่ปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีนะครับก็ได้พิจารณาแล้วก็ได้รวบรวมความคิดเห็นต่างๆนี้อยู่ชัดเจนแล้วก็คิดว่าก็ควรจะต้องมีการกราบบังคมทูลถวายสถานการณ์ต่างๆให้พระองค์ทราบและคิดว่ามันจะได้แก้ไขปัญหานี้ผมก็ตัดสินใจนะครับที่จะยื่นทูลเกล้านะครับไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับก็ต้องรอเป็นกระบวนการตามประชาธิปไตยตามกระบวนการตามรัฐธรรมนูญนะครับก็ต้องรอนี้ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ย ก็พรรคประชาชนกับพรรคภูมิใจไทยก็ต้องไปพิจารณานะครับ ครับขอบคุณนะครับ
ท่านรองคะกระบวนการข้อกฎหมายใดๆเลยใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับผมยื่นไปตามกระบวนการทางรัฐธรรมนูญและตามกฎหมายก็อยู่ที่ดุลพินิจ
ท่านรองคะและเราคิดว่าการยุบสภาคือทางออกของสถานการณ์การเมืองตอนนี้แล้วใช่ไหมคะ